สมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สาติตัวตาอาปิเยหิสัมปโยโกตัวโกปิเยหิเวปโยโกตัวโกยามปิจังนรปฏิตัมปิตัวขาอิทังโกปนาเปกเวตัวกัสมุทโยอริยสัจจังยายังตัณหาโพโนยติทางกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาอิทังโกปนาเปกสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสติกเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจากุกลเนญาณกลเนอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติอิทังโกปฏิปทาอริยสัจจังอายเมวะอริโยอาทังกิโกมาโกไสยติทังสัมมาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิทังโมขังอริยสัจจันติเมภิกขเวโภเพอนันตปริญญายันติเมภิกขเวโภเพอนันโนสุเทสุธัมเมสุจากุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิเว
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
เป็นอุบาสกอุบาสิกาก็ดี เป็นของหาได้โดยยากเป็นประการที่สาม ศรัทธาสัมปันโนตุลโภ ออกมา ในงานสมโภชอย่างนี้เป็นการ หาได้โดยยากเป็นประการที่สี่ ทั้งสี่ประการนี้ถือว่า เราได้เกิดมาเราได้พบ และเราได้มาด้วยศรัทธาของพวกเรา มี
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณะคัมนังอิติตัง
อามะภันเต
เขาเหล่านั้นหาสติหาปัญญาไม่ได้ ไม่รู้ว่าไปในลักษณะอย่างไรที่เป็นบุญเป็นกุศล แม้จะเกิดมาพบพระพุทธศาสนา แต่เขาก็ไม่มีโอกาสได้รับรู้รับฟังธรรมะ อันเป็นคำสอนของพระพุทธเจ้า จึงทำให้เขาเหล่านั้นเป็นคนมืดบอดแห่งปัญญา แต่พวกเราที่เกิดมาเป็นมนุษย์นี่ ที่ว่าโชคดีก็หมายความว่า เราเกิดมาเป็นมนุษย์และยังได้พบพระพุทธศาสนาด้วย พระพุทธเจ้าของเราท่านตรัสไว้ว่า จัตตาโลทุลภาโลเกพุทธุปาโทจตุลโภ สิ่งที่เราหาได้ยากก็คือพระพุทธเจ้า ธัมโมจตุลโภ การที่เราจะได้เห็นพระพุทธเจ้าได้มาตรัสเป็นพระพุทธเจ้า จะแสดงธรรมจะได้ฟังเทศน์ฟังธรรมของท่าน เป็นของหาได้โดยยากเป็นประการที่สอง